ถือปลาคอให้ โอ้นึกว่าไปถือปลา นะครับโอ้ตัวใหญ่ขนาดนะครับนี่ โอ้ปลาเอียงมันปลาคอโอ้ปลาคอครับท่านผู้ชม อืมปลาคอตัวใหญ่ โอ้ โอ้ติดปลาคอครับนี่ อืม สวัสดีครับสวัสดีช่วงเช้านะครับมื้อนี้ก็เป็นวัน ศุกร์นะครับมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อยนะครับจาก ใส่เบ็ดเฮา จากดักกบเฮาก็มาใส่เบ็ดลองเบิ่งนะครับ หมายนี้เฮาก็ บ่เคยมาใส่จักเที่ยนะครับผม ครับผมจะให้เบิ่งหมายนะครับนี่ครับหมายใส่เบ็ดเฮามื้อนี้นะครับ เพราะว่าเฮาก็บ่รู้นะครับ หมายสิเป็นหมายคนมองข้ามบ่นะครับผม ก็ฝนตกมาใหม่เฮาก็มาหาใส่เบ็ดกันครับน้ำก็ท่วมนี่นะครับผม นี่ครับ ไปครับท่านผู้ชมลุ้นกันยามเช้าว่าเฮาจะหมานบ่เนาะครับ โอ้ยปลาอิหยังมาติดวะ หลังแรกเฮาก็นำเลยเด้อครับนี่ครับหลังแรกเฮาก็ โอ้ปลาอิหยังมาปลาคอโอ้ยปลาคอครับท่านผู้ชม อืมปลาคอตัวใหญ่นะครับนี่ ตัวแรกแหกมาเข้ามาแล้วครับปลาคอ เพราะว่าใส่แล้วก็กลับบ้านเลยนะครับไม่ได้ยามเลยครับขึ้น โอ้ตัวใหญ่ นี่ครับปลาคอ ตัวใหญ่ รุ่นแขนไม้แล้วตัวแรก นี่ก็เงี้ยหลอนอ๋อ โอ้คันนี้ว่าบ่ถือปลาครับคนนะ ตายคาเบ็ดเลยนะครับ อืม โอ้ย เอา แต้มสอง แต้มสองมาแล้วครับ ตายคาเบ็ด ใจเสาะนะปลาทางนี่วะ โอ้น้ำก็ขุ่นเบิดครับท่านผู้ชม ถือว่าปลานี่ ครับเบ็ดเฮาอีกคันหนึ่งดวงหนึ่ง ถือว่าปลา ไปเบิ่งก่อนครับอืม ถือปลาคอให้ โอ้นึกว่าบ่ถือปลา นี่ครับโอ้ตัวใหญ่ขนาดนะครับนี่ อืม ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้นึกว่าบ่ถือปลา นี่ครับอืม แต้มสามมาแล้วครับ แต้มสามมาแล้ว บ่เคยมาใส่จักเที่ยนะครับนี่ โอ้ยติดปลาคอแล้วครับนี่ ตายคาเบ็ดเลยครับเห็นตัวโตเลยครับนี่ โอ้โหคอน้อยครับผม ปลดครับปลดปลด กอหดข้างล่าง <laughs> สี่แต้มแล้ว โอ้ คันเบ็ดจมน้ำเลยครับท่านผู้ชม เป็นอิหยังมัน ปลายเบ็ดก็เป็นแบบนี้ โอ้โห โอ้ติดปลาคอครับนี่ อืม อืม นี่ครับ โอ้ โอ้โหโอ้ อืมดึงเข้าไป เออ เออ อืม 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 เมื่อยยังเมื่อยแล้วบ่เมื่อยยังอืม ครับคอหน่อยครับ ตัวน้อยแต่ว่าใจแห้งคันดึงแห้งขนาด นี่ครับ บอกเลยละโอ้ ครับผลงานยามเช้าของครับได้ปลาหกตัวนะครับผมก็จะเป็นรุ่นนี้ก็สิรุ่นใหญ่นะครับนี่ครับปลาตายอีกสองตัวนะครับเบ็ดเฮาสิใส่ครับนี่ครับเบ็ดยี่สิบกว่าหลังนะครับผมนี่ครับผลงานยามเช้านะครับก็ถือว่ายังมานอยู่นะครับผมเพราะว่าพอได้กินได้อยู่ได้กินนะครับผมนี่ครับปลาใส่กำลังงามนะครับอาจจะเป็นเป็นเหยื่อที่ใส่ก็จะเป็นเขียดอีโม่ล้วนนะครับเฮามาหาไต่เอายามมื้อคืนนะครับเพราะว่าเหยื่อทางนี้ก็หายากครับผมก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็นะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงฝนตกนะครับน้ำท่วมนะครับผมก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านดูแลสุขภาพนะครับก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็นะครับสวัสดีครับ